นับตัง วันนี้หนูมาไหนคะ จะพาเพื่อนไปไหนคะ
นี่
อืม
นับตัง
พอแล้วอยู่นี่ก่อนรอเพื่อนเพื่อนก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนก่อนนับน้ำอุ่นมารีวิว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ช่องอะไรคะ
ช่องนับตัง
ชา ชาแนล
ชาบู
ชาแนลนับตังชาแนล
นับตัง Channel
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
พวกเรามาอยู่ที่ มีน้ำอุ่นด้วยนะคะ มีพีด้วยนะคะ พีคือใครพวกเรามาที่นี่พวกเรามาดู เพื่อนหนูดูด้วยนะคะ เพื่อนหนูจะให้เห็นหนู
แนะนำตัวหน่อยค่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวผึ้งมันจะมากินน้ำหวาน นี่มีน้ำหวานในนี้ด้วย เพื่อนบอกว่าเพื่อนดูด้วย <coughs> ช่องนับตัง Channel อ่ะ
เหรอ เพื่อนดูด้วยเหรอ
ใช่
เพื่อนรู้จักได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเนาะ เพื่อนบอกว่ารู้จัก
อ่ะนับตังรีวิวดอกทานตะวันหน่อยสวัสดีค่ะ
แล้วเพื่อนก็เห็นหนูด้วย
วันนี้หนูจะมาอะไรนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นับตังจะมาแล้วสบายนี้นะคะ นับตังน้องพี่อุ่น เอ้ย นับตัง เอ้ย ไม่ใช่